สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจคนตัดฟืนเช้านี้เราก็มาลุยกันต่อครับวันนี้ก็เข้าเป็นวันที่สองแล้วสำหรับคนตัดฟืน แปลงนี้ก็เป็นแปลงแรกของของเดือนนี้ หลังจากที่เราหยุดกันมานานนะ ห่างหายกันมานานแปลงนี้ก็เป็นไม้เฉพาะกิจอีกหนึ่งแปลง เช้านี้เราก็เป็นวันกันสองแล้วเราลุยกันวันที่สองพรุ่งนี้ก็น่าจะเข้าได้รถ รอบนี้ก็ไม่เหมือนเช่นเคยครับรอบนี้เราก็ได้คนตัดชุดใหม่ แต่ทีมทุกเรายังใช้น้องก้าวเหมือนเดิมพรุ่งนี้ก็น่าจะเข้าน้องก้าว เขาแจ้งมาแล้วล่ะว่าพรุ่งนี้น่าจะเข้าทุกได้พรุ่งนี้ก็น่าจะมีเมตรกับมีฟืน เช้านี้เราก็มาลุยกันวันที่สอง หลังจากเมื่อวานเราเปิดป่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้เราก็ลุยกัน วันนี้เราก็ได้ทีมงานชุดใหม่ ชุดนี้ก็เป็นคนไทยทั้งหมดเลย เช้านี้เดี๋ยวคนตัดฟืนก็จัดสักหนึ่งคลิปสั้นๆ แปลงนี้ก็ไม้สวยครับ แปลงนี้ก็ไม้สิบเอ็ดประมาณสิบเอ็ดไร่ สิบเอ็ดไร่แล้วก็ซื้อมาไม่แพงครับ ซื้อมาสองแสนบาท ก็ถือว่าไม้โอเคอยู่ เป็นไม้สวยครับไม้สวยมากเลยไม้เสมอ คาดว่าไม่น่าประมาณอันหนึ่งที่ก็น่าจะเสร็จไม้เพราะว่าคนงานชุดนี้หลายคน ชุดนี้ทำไวฮะเครื่องประมาณเครื่องสามตัว ตัดกันไว ดีแล้วประมาณอาทิตย์นึงก็น่าจะเสร็จครับสำหรับแปลงนี้ก็ แปลงนี้เป็นแปลงเฉพาะกิจโดยเฉพาะครับปกติผมก็ไม่ได้ตัดเท่าไหร่แล้วมาช่วงหลังๆนี้ก็ซื้อมาก็น่าจะปล่อยอย่างเดียว แต่แปลงนี้พอดีเป็นพวกพวกกันอ่า ก็เลยจะขายก็แล้วไม่น่ามันจะมันก็จะน่าเกลียดนะเราขายก็ เราขายเราก็ต้องมีกำไรครับใช่ไหมแต่นี้ยังว่าแล้วมันน่าเกลียด ก็เลยจำเป็นต้องตัดเองเพราะว่า เขายังมีไม้อยู่อีกหลายพวกก็ยังมีไม้อยู่อีกแปลงสองแปลง เดี๋ยวก็จะส่งให้เราได้อีก เพราะถ้ามันขายไปมันก็ดูแล้วไม่ดีอ่ะเราซื้อราคานี้เราไปขายราคานั้นแล้วเราตัดสินใจว่าทำเอง แต่ไม้สวยมากเลยครับไม้แบบนี้ถือว่าไม้เสมอมากเลยเนี่ยไม้ วันนี้เราก็เจาะกลางก่อนไปด้านนู้น ด้านหัวนู้น ด้านหัวนี้ ไม้ก็ดูแล้วนะไม้เช็คเมื่อวานไป ไม้น่าจะถึงพันต้น พันกว่าต้นอะไม้พันกว่าต้น ถ้าลองนี่เขาจะเข้าไม่รอดอ่ะนะดูแล้วรถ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 สิบล้อไม่น่าจะเข้าได้ตามลองนี่เพราะว่าเขาปลูกผักกูดไว้ เขาปลูกผักกูดไว้เยอะเลยอ่ะนะทีนี้เขาจะรดน้ำตลอดมันจะแฉะ พื้นที่มันไม่กระแห้ง เป็นแปลงแรกที่ผมเคยเห็นนั่นเนี่ยเขาปลูกผักกูดเห็นไหมเนี่ยเพื่อนๆดูครับเนี่ย นี่คือผักกูดเขียวๆนี่คือผักกูดทั้งนั้นเลยเนี่ย เนี่ย รายได้เข้าวันละวันละพันนั่นเนี่ยเขาเก็บเนี่ย เขาเก็บส่งตลาดทุกวันเลยนะวันละพันละพันละพันเนี่ย นี่เขาปลูกผักกูดไว้เนี่ยทีนี้ต้องเอาหมดเลยออกหมดเลยเนี่ย ที่ที่ผมถ่ายถ่ายนี่คือที่ผมไล่ไล่นี่คือต้องโค่นออกหมดเลยเนี่ย เสียดายเห็นผักกูดแล้วเสียดายเลยครับ เสียดายมากๆเลย เงินทั้งนั้นเลยเนี่ย ไม้สวยครับไม้มันเสมอครับไม้ไม้มันได้น้ำได้ปุ๋ยอยู่ตลอดเวลา ไม้ก็เลยต้นโต อ๋อมีไปบอก พรุ่งนี้แล้วเราพรุ่งนี้เราก็น่าจะเข้าทุกได้พรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ก็น่าจะได้ เมตรเที่ยวไม่หมดนะเมตรเที่ยวหนึ่งไม่น่าจะหมดละฟืนก็น่าจะ ฟืนก็น่าจะได้พวกหนึ่ง พรุ่งนี้ก็น่าจะฟืนพวกหนึ่งเมตร เมตร เที่ยวหนึ่งไม่น่าจะหมดตัวมือไม่น่าจะหมด เป็นไม้ที่สวยมากทำไม้ทำไม้คัดนี่โอ้โหแจ๋วเลยแต่ทีนี้เราขี้เกียจทำไม้คัดเราก็ตัดก็รวมไปเลย ผมเห็นเห็นผักกูดแล้วเสียดายมากเลยผักกูดล้วนๆเลยนี่ ผักกูดทั้งนั้นเลยอ่ะนี่ เงินทั้งนั้นเลยครับเนี่ย วันละพันละพันเนี่ยเก็บได้ ตัดยาวไปนู่นยาวไปนู่นนู่นยาวไปนู่น ทีนี้ไปนู่นยาวไปนู่นนู่นนู่นยาวไปนู่น โอเคครับสำหรับช่วงเช้าก็คนตัดฟืนแล้วก็จัดเป็นหนึ่งคลิป ฝากเพื่อนๆดูแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ติดตามช่อง คนตัดฟืนธรรมดาซะที่ไหนด้วยนะครับขอบคุณมากครับ